สวัสดีครับ วันนี้ผม GUYWALKER จะมาสปอยเนื้อเรื่องในเกม ARK Survival Evolved ใน map Aberration นะครับ และเรื่องราวในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับหากใครยังไม่ดูตอนก่อนหน้านี้นะครับก็รบกวนกลับไปดูกันก่อนด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าการเดินทางของเฮเลน่าวอลเกอร์ใน map Aberration นี้จะเจอกับอะไรบ้างเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม GUYWALKER กันด้วยนะ ทวนความเดิมตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่เฮเลนและล็อกเวลเนี่ยได้เปิดประตูวาร์ปนะครับแล้วก็ได้เดินทางออกมาจาก ark ทะเลทรายแห่งนั้นและสถานที่ถัดไปที่ทั้งสองคนได้ไปถึงนะครับก็เป็นสถานที่แห่งใหม่แต่ยังคงอยู่ใน ark ใด ark หนึ่งจาก ark ทั้งหมดนะครับซึ่งหลังจากที่เฮเลนและล็อกเวลเนี่ยถูกส่งลงมายัง ark แห่งนี้นะครับเขาทั้งสองคนก็ได้เดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมายภูมิประเทศของ ark แห่งนี้ค่อนข้างแปลกเป็นอย่างมากระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าที่ตั้งอยู่ใต้ผืนดินนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นถ้ำใต้ดินก็ว่าได้และสิ่งที่ทำให้เฮเลนนั้นแปลกใจมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีพืชที่สามารถเรืองแสงได้นะครับผมก็เป็นพืชที่ทั้งสวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่พร้อมจะจู่โจมใส่เฮเลนและล็อกเวลอยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งมีชีวิตประเภทนี้จะมีปากเป็นหนวดคล้ายๆกับปลาหมึกและมีลำตัวเนี่ยยาวเหมือนกับหนอนนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันยังมีปีกที่สามารถบินได้คล้ายๆกับปีกค้างคาวนะครับผมซึ่งผมขอเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่า Seeker ก็แล้วกันนะครับซึ่งตั้งแต่มายัง ark แห่งนี้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Seeker เนี่ยทุกครั้งที่มันได้เห็นเฮเลนและล็อกเวลเนี่ยฝูงทั้งฝูงก็จะพุ่งโจมตีทั้งสองอย่างไม่ขาดสายนะครับแต่ก็ยังเป็นโชคดีของเฮเลนกับล็อกเวลนะครับเนื่องจากว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเฮเลนได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหารหรือแม้แต่อาวุธก็ตามแต่นะครับเฮเลนได้เตรียมปืนกลมาด้วยนะครับผมและหลังจากที่เฮเลนและล็อกเวลเนี่ยต้องเอาตัวรอดจากเจ้า Seeker อยู่หลายรอบนะครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้กระสุนปืนของเธอนั้นใกล้จะหมดลงแล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับเฮเลนก็ยังมีปัญหาใหม่เธอต้องคอยปกป้องล็อกเวลตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่าล็อกเวลนั้นไม่มี skill การต่อสู้เลยนะครับผมและตั้งแต่มาถึง ark แห่งนี้นะครับล็อกเวลก็ดูเหมือนจะฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ค่อยมีสติสตังอยู่กับตัวเองในบางครั้งนะครับเฮเลนต้องคอยระวังไม่ให้ล็อกเวลเนี่ยเดินเข้าไปในดงของเห็ดพิษนะครับซึ่งเห็ดพิษพวกนั้นสามารถฆ่าล็อกเวลได้ในทันทีเลย นับว่าเป็นการเดินทางที่แสนลำบากสำหรับเฮเลนพอตัวเลยทีเดียวนะครับหลังจากเดินทางมาได้สักระยะเวลาหนึ่งนะครับเฮเลนก็รู้สึกดีกับ ARK แห่งนี้ยังบอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นป่าเขตชื้นนะครับและเต็มไปด้วยแหล่งน้ำนั่นเองนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเฮเลนได้ใช้ชีวิตอย่างลำบากอยู่กลางทะเลทรายอยู่นานพอสมควรนะครับพอได้มาเจอกับ ARK แห่งนี้แล้วก็ทำให้เธอนั้นดีใจอย่างบอกไม่ถูกนะครับและทันใดนั้นเองนะครับสิ่งมีชีวิตประหลาดหรือว่า Seeker เนี่ยได้ปรากฏตัวต่อหน้าทั้งสองอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นเฮเลนไม่มีกระสุนเพียงพอที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทั้งหมดนี้ได้นะครับก่อนที่เฮเลนและล็อกเวลนั้นจะกลายเป็นอาหารของเจ้า Seeker เหล่านี้และในเสี้ยววินาทีที่ทั้งสองกำลังจะถูกจัดการนั้นทันใดนั้นเองก็ได้มีบุคคลลึกลับปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชุดเกราะสีเงินเรืองแสงคนคนนั้นนะครับสามารถฉีกเจ้า Seeker ด้วยมือเปล่าได้อย่างง่ายดายหลังจากที่ใช้เวลาไม่นานนะครับบุคคลลึกลับคนนั้นก็สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาด Seeker ได้อย่างหมดจดนะครับและทันใดนั้นเองเขาก็ได้ถอดหมวกที่ได้สวมใส่อยู่ออกมาและนั่นเองก็ทำให้เฮเลนได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยใบหน้านั้นก็คือเมยยินเพื่อนรักคนเก่าที่พลัดพรากของเฮเลนนั่นเองและหลังจากที่ทั้งสองได้พบเจอกันนะครับก็ได้จับเข่าพูดคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนเก่านะครับทางด้านของเมยยินนะครับสิ่งแรกที่เธอได้พูดกับเฮเลนคือเธอนั้นได้ขอโทษเฮเลนนะครับที่ได้ฟาดเฮเลนให้สลบลงไปในสถานีควบคุม ARK แห่งแรกนะครับซึ่งเมยยินได้เล่าต่อว่าหลังจากที่เธอเนี่ยฟาดเฮเลนจนสลบลงไปเมยยินเองก็ได้เข้าต่อสู้กับเนอว่าอย่างดุเดือดนะครับและผลการต่อสู้ในครั้งนั้นเมยยินได้แผลเป็นที่ใบหน้ามาหนึ่งแผลนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเมยยินก็สามารถจัดการกับเนอว่าไปได้นะครับเนอว่าได้จบชีวิตลงด้วยฝีมือของเมยยินและหลังจากนั้นนะครับเมยยินก็ได้ถูกส่งตัวมายัง ARK แห่งนี้ทางด้านของเฮเลนนะครับที่ได้ยินเรื่องราวต่างๆจากเมยยินก็ไม่ได้โกรธเคืองเมยยินแต่อย่างใดนะครับและหลังจากนั้นนะครับเมยยินและเฮเลนก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆอีกมากมายนะครับก่อนที่เมยยินเนี่ยจะอาสาพาเฮเลนและล็อกเวลไปยังหมู่บ้านที่เป็นพันธมิตรใหม่ของเธอนะครับผมและก่อนที่ทั้งหมดจะได้เดินทางไปยังหมู่บ้านนะครับเมยยินก็ได้เล่าเรื่องแปลกๆให้กับเฮเลนฟังนั่นก็คือคนในหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วมาจากอนาคตทั้งสิ้นนะครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นครั้งแรกของเฮเลนที่จะได้พบกับคนที่มาจากโลกอนาคตนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเวลเมยยินหรือว่าเนอว่าเนี่ยล้วนแล้วมาจากอดีตทั้งสิ้นนะครับผมและด้วยคำพูดของเมยยินนะครับที่บอกว่าคนในหมู่บ้านนั้นมาจากอนาคตนะครับผมเฮเลนจึงเกิดคำถามในหัวของตัวเองเล็กน้อยนะครับแล้วปัจจุบันในขณะนี้มันปีอะไรกันแน่ ระหว่างเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากว่าเฮเลนกับล็อกเวลเนี่ยไม่ได้สวมใส่เกราะไฮเทคเหมือนกับกลุ่มของเมยหยินนะครับดังนั้นเมยหยินและคนอื่นๆนะครับจึงช่วยทำบันไดเชือกและสลิงในการโหนไว้ใช้ในการเดินทางแทนนะครับและเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านนะครับก็ทำให้เฮเลนตะลึงไปอีกรอบหนึ่งนะครับกับภาพที่เฮเลนได้เห็นหมู่บ้านที่เมยหยินอ้างว่าเป็นพันธมิตรใหม่นั้นมีความล้ำสมัยอย่างมากๆเลยนะครับแม้แต่ในยุคที่เฮเลนจากมานะครับก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแบบนี้นะครับและทางด้านของล็อกเวลเองก็ดูเหมือนจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีของหมู่บ้านเป็นอย่างมากซึ่งท่าทีของล็อกเวลก็แสดงออกได้ชัดเจนกว่าเฮเลนเสียอีกนะครับนอกจากนั้นนะครับเมยยินยังได้แนะนำเฮเลนาและล็อกเวลให้ได้รู้จักกับไดอาน่าเพื่อนคนสำคัญในหมู่บ้านของเมยยินและไดอาน่าเองนะครับจึงได้อาสาพาเฮเลนและล็อกเวลเนี่ยเดินทัวร์ชมหมู่บ้านนะครับและในขณะที่กำลังชมหมู่บ้านอยู่นั้นล็อกเวลก็ได้รัวคำถามใส่ไดอาน่าไม่หยุดหย่อนนะครับแต่ถึงอย่างนั้นไดอาน่าก็ตอบทุกคำถามด้วยความเต็มใจนะครับและหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยได้เดินชมหมู่บ้านและทำความรู้จักกับไดอาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮเลนจึงได้รู้ว่าก่อนที่ไดอาน่าจะมายัง ark แห่งนี้นั้นเดิมทีเนี่ยเธอนั้นเป็นนักบินนะครับและคนอื่นๆในหมู่บ้านนะครับก็มาจากยุคเดียวกันกับไดอาน่าอีกด้วยนะครับซึ่งเฮเลนนะครับพอได้รู้ดังนั้นจึงได้นึกเรื่องสำคัญอะไรบางอย่างขึ้นได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับการที่จะมีคนกลับชาติมาเกิดบน ark แถมมาจากยุคเดียวกันแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิน หนึ่งถึงสอง คนนั่นเองนะครับก่อนที่ไดอาน่านะครับจะดึงความสนใจทั้งหมดของเฮเลนไปยังสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่หมู่บ้านกำลังสร้างนะครับนั่นก็คือ gate warp ที่จะใช้ในการเดินทางกลับไปยังโลกเบื้องล่างนั่นเองและพอเฮเลนได้ยินทางนั้นก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันทีนะครับเนื่องจากว่าเฮเลนนั้นรู้ดีนะครับว่า ark จะไม่ยอมให้ใครควบคุมมันโดยเด็ดขาดนะครับด้วยคำแนะนำจากไลอาเกี่ยวกับเมืองกลางทะเลทรายที่กำลังรุ่งเรืองนะครับอยู่ๆก็โดนเสาโอเบลิกทำลายอย่างไม่ทราบสาเหตุแถมเหตุการณ์นี้นะครับยังเกิดขึ้นกับเมืองอีกหลายเมืองเช่นเดียวกันและทันใดนั่นเองนะครับเฮเลนค่อนข้างมั่นใจอย่างมากว่าเสาโอเบลิกจะทำลายหมู่บ้านแห่งนี้ก่อนที่ gate warp จะถูกสร้างเสร็จเสียอีกนะครับเธอจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เธอได้ไปพบเจอใน ark ทะเลทรายให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ฟังนะครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของเฮเลนนะครับดูเหมือนว่าผู้นำของหมู่บ้านเองก็รับฟังคำเตือนจากเฮเลนเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ผู้นำหมู่บ้านจะเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาได้นำทีมไปเปิดใช้เสาโอเบลิกแล้วนะครับและดูเหมือนว่าเสาโอเบลิกแห่งนี้จะเสียหายนะครับไม่สามารถทำงานได้ดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการทำลายล้างของเสาโอเบลิกในอนาคตนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเพื่อความแน่ใจเนี่ยเฮเลนจึงขอยืมกำลังคนนะครับเพื่อที่จะได้เดินทาง ออกไปสำรวจเสาโอเบลิกแห่งนั้นนะครับและด้วยการเกลี้ยกล่อมจากไดอาน่านะครับผมผู้นำของหมู่บ้านจึงยอมตั้งทีมสำรวจเล็กๆให้กับเฮเลนได้เดินไปสำรวจเสาโอเบลิกอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามการเดินทางไปที่เสาโอเบลิกนั้นค่อนข้างจะอันตรายเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายหลายชนิดอีกทั้งเส้นทางในการเดินทางนั้นยังเป็นพื้นที่ต่างระดับที่ค่อนข้างสูงชันตลอดทางเลยทีเดียวถึงขนาดที่เมยหยินยังยืนยันเลยว่าเส้นทางนี้อันตรายเป็นอย่างมากนะครับก่อนการเดินทางนะครับเฮเลนจึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้วิธีการใช้ชุดเกราะไฮเทคของหมู่บ้านนะครับผมซึ่งผมขอเรียกว่าชุดเกราะเทคก็แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าใน ark ทะเลทรายนั้นตัวของเฮเลนเองจะฝึกฝนการใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีแต่ในการฝึกใช้งานชุดเทคนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อยหากไม่ได้ความช่วยเหลือจากไดอาน่าและเมยหยินเฮเลนคงล้มกระแทกหินไปหลายรอบแล้วและในบางครั้งเองคนในหมู่บ้านก็จะมาดูการฝึกซ้อมของเฮเลนอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งคนในหมู่บ้านนะครับก็ต่างพากันหัวเราะทุกครั้งนะครับเนื่องจากว่าท่าทีของเฮเลนนั้นไม่ต่างจากเด็กทารกที่เพิ่งหัดเดินเลยนะครับวันเวลาผ่านไปในที่สุดเฮเลนก็พร้อมที่จะเดินทางไปยังเสาโอเบลิกนะครับและคนที่จะเดินทางไปกับเฮเลนนั้นก็จะประกอบด้วยเมยหยินนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีนักวิทยาศาสตร์นะครับที่มีชื่อว่าซานติเอโกนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางคอมพิวเตอร์นะครับจะรับหน้าที่ในการตรวจสอบเสาโอเบลิกนะครับผมและการเดินทางในครั้งนี้นะครับล็อกเวลและไดอาน่าไม่ได้เดินทางไปด้วยแต่อย่างใดนะครับล็อกเวลนั้นนะครับได้อาสาที่จะช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์อยู่ในหมู่บ้านนะครับซึ่งเฮเลนเองนะครับหลังจากที่สังเกตล็อกเวลมาเป็นเวลานานก็ได้รู้ดีนะครับว่าล็อกเวลนั้นตั้งแต่มายัง ark แห่งนี้ตัวของล็อกเวลเองนั้นนะครับดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยโลหะแปลกๆที่เขาได้มานะครับผมซึ่งอาการของล็อกเวลก็แปลกถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยได้ตั้งชื่อให้กับโลหะชิ้นนั้นด้วยชื่อของเขาเองเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นนะครับไดอาน่าก็ได้รับปากเฮเลนเป็นอย่างดีว่าเธอเนี่ยจะคอยดูแลล็อกเวลไม่ให้มีปัญหาใดๆนะครับผมวันเวลาผ่านไปนับเป็นสองวันแล้วหลังจากที่เฮเลนนั้นได้เดินทางออกมาจากหมู่บ้านเฮเลนได้สังเกตพฤติกรรมแปลกๆของเมยหยินว่าเมยหยินนั้นคอยกังวลเกี่ยวกับสร้อยคอของเธออยู่ตลอดเวลาและสร้อยคออันนั้นก็เป็นจี้รูปเครื่องบินหรือยานอวกาศอะไรสักอย่างและดูเหมือนว่าเมยหยินเองก็หวงสร้อยคอเส้นนั้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นต่อให้จะเจออุปสรรคอยู่บ้างนะครับจนในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็ใกล้จะถึงเสาโอเบลิกแล้วแต่ถึงอย่างนั้นกลุ่มของเฮเลนไม่สามารถตรงไปยังเสาโอเบลิกได้ทันทีเนื่องจากว่าสถานที่ตั้งของเสาโอเบลิกนั้นแสงแดดสามารถส่องลงมาถึงได้และโดยปกติแล้วมนุษย์นั้นไม่สามารถสัมผัสแสงแดดบน ark แห่งนี้ได้หากมนุษย์คนใดสัมผัสกับแสงแดดร่างกายของมนุษย์คนนั้นจะถูกเผาไหม้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะใส่ชุดเทคอยู่ก็ตามแต่แต่ด้วยเหตุผลนี้คณะเดินทางจึงต้องปรับตารางการนอนซึ่งหากเป็นเวลากลางวันนั้นทุกๆคนจะนอนอยู่ใต้ดินแล้วพอตกกลางคืนทุกคนก็จะเดินทางไปยังเสาโอเบลิกทันที วันเวลาผ่านไปเมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วแผนการทุกอย่างก็ได้เริ่มต้นขึ้นกลุ่มของเฮเลนนั้นได้เข้าไปยังเสาโอเบลิกแล้วปล่อยให้ซานดิเอโกเป็นคนทำการตรวจสอบเสาโอเบลิกอย่างเต็มที่โดยที่ทุกอย่างนั้นต้องเสร็จสิ้นก่อนที่แสงพระอาทิตย์ในวันถัดไปจะส่องลงมาและหลังจากที่ใช้เวลาอยู่หลายคืนในการปล่อยให้ซานดิเอโกนั้นจัดการกับเสาโอเบลิกในคืนนั้นเองเสาโอเบลิกก็มีพฤติกรรมแปลกๆพื้นที่บริเวณรอบๆนั้นมีการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับว่าสถานีแห่งนี้กำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆถึงอย่างนั้นซานดิเอโกก็ยังยืนยันว่าเขาจะจัดการกับเสาโอเบลิกต่อให้เสร็จแต่ก่อนที่สถานีอวกาศแห่งนี้จะแตกเป็นเสี่ยงๆซานดิเอโกก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เฮเลนจึงได้ติดต่อไปยังหมู่บ้านผ่านวิทยุสื่อสารเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆที่ซานดิเอโกนั้นได้ค้นพบในการเปิดใช้เสาโอเบลิกในครั้งนี้และในที่สุดพวกเขาทั้งหมดจึงได้ข้อสรุปที่ว่าเสาโอเบลิกในตอนนี้นั้นมีความไม่เสถียรเป็นอย่างมากอาจต้องใช้เวลาถึงหลายวันในการรอให้เสาโอเบลิกนั้นสงบลงเสียก่อนและทันใดนั่นเองซานดิเอโกได้พบข้อมูลสำคัญบางอย่างซึ่งข้อมูลนั้นก็ได้ให้คำตอบกับพวกเขาว่าการที่หมู่บ้านได้พัฒนา gate warp เพื่อใช้หลบหนีกลับไปยังโลกนั้นพวกเขาทุกคนต้องพบจุดจบโดยการถูกเสาโอเบลิกทำลายล้างอย่างแน่นอนและเพื่อเป็นการรับประกันความปลอดภัยของหมู่บ้านซานดิเอโกจึงได้ค้นพบวิธีที่จะทำให้หมู่บ้านนั้นถูกเสาโอเบลิกทำลายแต่วิธีการนั้นก็คือการปิดการทำงานของเสาโอเบลิกนั่นเองซานดิเอโกยังได้บอกอีกว่าวิธีการปิดการทำงานของเสาโอเบลิกนั้นเราต้องวาร์ปไปยังสถานีควบคุมที่อยู่ใจกลางของ ARK แห่งนี้และถึงแม้ว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่เสี่ยงเอามากๆแต่มันก็คือความหวังเดียวของพวกเขากลุ่มของเฮเลนนั้นไม่มีทางเลือกมากนักทุกคนจึงตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนอของซานดิเอโกและเมื่อซานดิเอโกได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้ทำการเปิดวาร์ปที่เสาโอเบลิกทันทีหลังจากนั้นทุกคนก็ถูกเสาโอเบลิกส่งมายังสถานที่แปลกๆแห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆกับยานควบคุมที่ส่งเฮเลนาไปยัง ARK ทะเลทรายก่อนหน้านี้แถมรอบๆสถานที่แห่งนี้เองนั้นก็มีเสียงดังอยู่ตลอดเวลาซึ่งเสียงที่พวกของเฮเลนได้ยินอยู่นั้นก็น่าจะเป็นเสียงของพลังงานที่ส่งไปยังส่วนต่างๆของสถานี ARK แห่งนี้และหลังจากนั้นหลังจากที่ซานดิเอโกได้เข้าไปแฮกฐานควบคุมเขาก็ได้แผนที่ของสถานีควบคุมแห่งนี้มาจึงทำให้ทั้งหมดนั้นสามารถเดินทางตรงไปยังห้องควบคุมได้ทันทีเฮเลนและคนอื่นๆค่อยๆเดินไปตามทางที่มีความแปลกประหลาดจนในที่สุดเฮเลนและคณะได้เข้ามายังห้องแปลกๆห้องหนึ่งซึ่งมีความใหญ่โตมโหฬารเอามากๆและตามผนังห้องนั้นยังมีหลอดทดลองขนาดใหญ่วางเรียงรายเต็มไปหมดซึ่งในแต่ละหลอดทดลองนั้นก็ได้บรรจุตัวอ่อนและไข่ของสิ่งมีชีวิตหลายประเภทเอาไว้ณตอนนั้นเฮเลนรู้อยู่แล้วว่า ARK แต่ละแห่งนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเฮเลนนั้นเคยเห็นภาพโฮโลแกรมบนศูนย์ควบคุมที่ ARK แห่งแรกจนกระทั่งวันนี้เธอเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นกระบวนการการสร้างสิ่งมีชีวิตจริงๆที่ศูนย์ควบคุมแห่งนี้และเรื่องราวในวันนี้ก็ทำให้เฮเลนนั้นถึงกับอึ้งเป็นพักใหญ่เลยทีเดียวถัดไปอีกหนึ่งห้องก็ยังมีสิ่งที่ทำให้เฮเลนต้องตกตะลึงไปมากกว่าเดิมนั่นก็เพราะในห้องถัดไปนี้มีท่อที่เก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เรียงยาวไปตามผนังอย่างเป็นระเบียบและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหลอดทดลองเหล่านั้นก็คือมนุษย์นั่นเองในทันใดนั้นเฮเลนก็คิดได้ว่าตัวเธอเองยังมีเรื่องที่คาใจอยู่ตั้งแต่ที่ได้ชีวิตที่สองนี้มานั่นก็คือความสงสัยที่ว่าตัวตนของเธอตอนนี้นั้นอาจจะเป็นร่างโคลนของเฮเลนตัวจริงหรือไม่หรือบางทีร่างกายนี้อาจจะเป็นร่างกายที่ถูกปลูกถ่ายจิตสำนึกของเฮเลนคนเก่ามาก็เป็นได้ถึงความเป็นไปได้นั้นมีกว้างเกินไปเกินกว่าที่เฮเลนนั้นจะหาคำตอบได้ในเร็วๆนี้และในขณะนั้นเองเฮเลนก็ได้สังเกตท่าทีแปลกๆของเมยหยินลักษณะของเมยหยินในตอนนี้เธอดูนิ่งสงบแปลกๆแถมลักษณะท่าทางการเดินก็คล้ายๆกับซอมบี้สวมชุดเกราะอีกด้วยเฮเลนเห็นดังนั้นจึงพยายามเข้าไปอธิบายทุกอย่างให้กับเมยหยินได้สติกลับมาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลมากเท่าไหร่นั่นก็เพราะว่าเมยหยินนั้นเธอมาจากยุคที่ยังไม่มีปืนให้ใช้เลยด้วยซ้ำซึ่งแนวคิดการสร้างมนุษย์ด้วยเครื่องจักรนั้นค่อนข้างที่จะล้ำสมัยและเลยขอบเขตความเข้าใจของเมยหยินไปอย่างมากทั้งหมดใช้เวลาเดินทางไม่นานมากนักในที่สุดเขาก็ได้เข้ามายังห้องควบคุมเสาโอเบลิกเป็นที่เรียบร้อยซานดิเอโกไม่รอช้าเขาได้เข้าไปควบคุมแท่นคอนโซลทันทีเพื่อหาวิธีทางปิดการทำงานของเสาโอเบลิกตามแผนหลังจากที่ซานดิเอโกใช้เวลาอยู่ไม่นานดูเหมือนว่าเขานั้นใกล้จะทำสำเร็จแล้วแต่ทันใดนั่นเองจู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังก้องไปทั่วทั้งห้องเสียงเหล่านั้นก็คือเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตปริศนาจำนวนมากที่กำลังมุ่งตรงมายังกลุ่มของพวกเขาและในขณะนี้เองซานดิเอโกได้ปรับแต่งคอนโซลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนรู้ทันทีว่าต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฮเลนจึงรู้ทันทีว่านี่เป็นระบบการป้องกันผู้บุกรุกระบบจะปล่อยอสุรกายออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อจัดการกับผู้บุกรุกนั่นเองทุกคนนั้นหนีตายอย่างสุดชีวิตและก็ยังเป็นโชคดีของทีมของเฮเลนที่เมยยินนั้นมีสัญชาตญาณการต่อสู้สูงสติของเมยยินกลับมาทันทีหลังจากที่เธอรู้ว่าต้องเข้าสู่สนามรบเมยยินนั้นได้กลับมาเป็นผู้นำขบวนอีกครั้งเธอนำทัพอยู่แนวหน้าในการฝ่าฝูงเขี้ยวและกรงเล็บของอสุรกายเหล่านี้ส่วนทางด้านของเฮเลนและซานดิเอโกนั้นหน้าที่อย่างเดียวก็คือการวิ่งตามไม่ทันเมยยินและวิธีหนีออกจากห้องควบคุมในครั้งนี้ทุกคนต้องวิ่งไปยังประตูวาร์ปที่ซานดิเอโกได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้แต่ทันใดนั่นเองก่อนที่ประตูวาร์ปกำลังจะปิดลงซานดิเอโกที่วิ่งอยู่หลังท้ายเขากำลังจะไปไม่ถึงประตูวาร์ปถึงแม้ว่าเขาจะวิ่งสุดความสามารถแล้วก็ตามในวินาทีที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั้นเฮเลนจึงตัดสินใจออกมาจากประตูวาร์ปเพื่อดึงแขนของซานดิเอโกเข้ากลับมายังประตูวาร์ปได้ทันท่วงทีก่อนที่ gate warp นั้นจะปิดลงไป แล้วส่งเธอและพวกของเธอทั้งหมดกลับไปยังเสาโอเบลิกหลังจากที่ทุกคนถูกส่งกลับมายังเสาโอเบลิกแล้วทางซานดิเอโกก็รีบวิทยุติดต่อไปยังหมู่บ้านทันทีพร้อมกับบอกข่าวดีให้กับคนในหมู่บ้านได้ฟังว่าหมู่บ้านของพวกเรานั้นจะไม่ถูกทำลายอีกต่อไปแล้วและนั่นก็หมายความว่าทันทีที่หมู่บ้านได้สร้าง gate warp สำเร็จทุกคนก็จะได้หนีออกไปจาก ark แห่งนี้กลับไปยังพื้นโลกได้นั่นเองและหลังจากนั้นกลุ่มของเฮเลนจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับหมู่บ้านโดยทันทีระหว่างที่ทั้งหมดกำลังเดินทางกลับหมู่บ้านนั้นจู่ๆก็มีการติดต่อมาจากหมู่บ้านทางทางวิทยุสื่อสารและเสียงจากปลายทางนั้นดูเหมือนที่หมู่บ้านกำลังจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงของไดอาน่าดังออกมาจากวิทยุเธอกำลังตะโกนอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งก็จับใจความไม่ได้เลยแม้แต่น้อยพร้อมกันนั้นยังมีเสียงตะโกนเรียกชื่อบุคคลบุคคลหนึ่งนั่นก็คือชื่อของล็อกเวลนั่นเองก่อนที่สัญญาณวิทยุจะถูกตัดการเชื่อมต่อไปฝั่งของเฮเลนนั้นพอเห็นท่าไม่ดีจึงเร่งฝีเท้าเต็มที่เพื่อกลับไปยังหมู่บ้านให้เร็วที่สุดหรือเมื่อทุกคนกลับมาถึงหมู่บ้านสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนั้นก็ทำเอาช็อกไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะตอนนี้มีศพเกลื่อนกลาดเต็มหมู่บ้านไปหมดนอกจากกองศพแล้วก็ยังมีกองเศษเนื้อกระเด็นไปทั่วหมู่บ้านอีกด้วยก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะเห็นสิ่งมีชีวิตสีม่วงขนาดใหญ่กลืนหายเข้าไปในถ้ำลึกหลังจากที่ทุกคนตั้งสติได้ก็พยายามตามหาผู้รอดชีวิตถึงแม้จะเจอผู้รอดชีวิตอยู่บ้างแต่ดูเหมือนจะช้าเกินไปเมื่อยินนั้นได้พบกับร่างของไดอาน่าที่ลมหายใจนั้นโรยรินก่อนที่ไดอาน่านั้นจะสิ้นใจลงไปในอ้อมแขนของเมยยินเธอได้บอกกับทุกคนว่าสัตว์ประหลาดที่ทำเรื่องโหดร้ายในครั้งนี้นั่นก็คือล็อกเวลนั่นเองหลังจากพูดจบไดอาน่าก็ได้สิ้นใจตายลงไปคาอ้อมกอดของเมยยินหลังจากที่เมยยินได้ยินดังนั้นเธอจึงระเบิดความโกรธออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุเมยยินรวบรวมอาวุธและสัตว์เลี้ยงของเธอทั้งหมดและออกตามหาล็อกเวลในทันทีในขณะนั้นเองเฮเลนก็ได้แต่โทษตัวเองที่เป็นสาเหตุทำให้หมู่บ้านต้องเป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนพาล็อกเวลมายังหมู่บ้านแห่งนี้ก่อนที่เธอนั้นจะรีบตามไปห้ามเมยยินเพื่อไม่ให้เมยยินนั้นเอาชีวิตไปทิ้งแต่ด้วยอารมณ์ของเมยยินในตอนนี้ที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถฉุดรั้งเธอได้แล้วทำเอาเฮเลนตกใจไม่น้อยตั้งแต่รู้จักกับเมยยินมาไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้มาก่อนเลยแม้แต่ตอนต่อสู้กับเนอร์ว่าก็ตามแต่เฮเลนนั้นถูกเมยยินทิ้งห่างไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆในที่สุดเฮเลนก็ตามเมยยินได้ทันในหลุมที่ลึกที่สุดใน ark แห่งนี้เมยยินกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งอะไรบางอย่างนั้นก็คือล็อกเวลที่ได้กลายร่างเป็นอสูรยักษ์นั่นเองสภาพของล็อกเวลตอนนี้นั้นไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นมนุษย์ไว้แล้วร่างกายดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติมีหนวดยาวยิบยับคล้ายๆกับหนวดปลาหมึกเต็มไปหมดเฮเลนเห็นดังนั้นจึงเข้าร่วมต่อสู้ในทันทีเฮเลนต่อสู้เคียงข้างกับเมยยิน เธอนั้นเหนี่ยวไกปืนจนนิ้วของเธอแทบจะชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการต่อสู้ที่ดุเดือดนั้นเฮเลนและเมยินได้รัวโจมตีใส่ล็อกเวลโดยล็อกเวลนั้นไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวทั้งสองผลัดกันเรียกความสนใจจากล็อกเวลจนในที่สุดล็อกเวลก็ระเบิดความโกรธออกมาโดยการโจมตีครั้งนั้นล็อกเวลบังเอิญสร้างหลุมลึกขนาดใหญ่โดยบังเอิญเฮเลนและเมยินเห็นดังนั้นจึงทุ่มการโจมตีทั้งหมดเป็นครั้งสุดท้ายไปที่ล็อกเวลและด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้ล็อกเวลก็พลาดท่าตกเข้าไปในหลุมที่เขาได้สร้างขึ้นมาแต่ก่อนที่ร่างอสูรของล็อกเวลนั้นจะจมหายไปในหลุมลึกทางด้านของเมยินก็ถูกหนวดเส้นหนึ่งของล็อกเวลนั้นเกี่ยวติดไปด้วยและก่อนที่เมยินจะถูกล็อกเวลนั้นลากตกหลุมตายไปพร้อมๆกันเฮเลนก็ได้ยื่นมือเข้ามาจับมือของเมยินเอาไว้เฮเลนนั้นดึงเมยินขึ้นมาสุดแรงเกิดจนในที่สุดเธอก็สามารถช่วยเมยินเอาไว้ได้พร้อมกันนั้นล็อกเวลในร่างอสูรขนาดยักษ์ก็ได้หายลับลงไปในหลุมที่ไร้จุดสิ้นสุดและทันใดนั้นเองการต่อสู้ก็ได้จบลงไป วันเวลาผ่านไปถึงเซอร์เอ็ดมันด์ล็อกเวลภาพจำสุดท้ายของคุณนั้นไม่ใช่ฐานะปีศาจร้ายแต่คือนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่หมกมุ่นวิจัยในเรื่องต่างๆหลังจากที่เราได้พบกันอีกครั้งที่ทะเลทรายฉันน่าจะเห็นสัญญาณความเปลี่ยนแปลงในตัวคุณให้ไวกว่านี้ไม่เช่นนั้นฉันคงช่วยคุณเอาไว้ได้ทันหลุมฝังศพนี้มีไว้เพื่อบอกว่าคุณนั้นเป็นมนุษย์และเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันที่มักจะชวนฉันดื่มน้ำชาหัวเราะและพูดคุยสนทนาเรื่องราวต่างๆตลอดทั้งคืนและไม่ว่าชายคนนั้นจะอยู่แห่งหนใดฉันหวังว่าเขาจะอยู่อย่างสงบสุขเพื่อนกันตลอดไปเฮเลนาวอลเกอร์ และนี่ก็คือข้อความที่เฮเลนนั้นได้สลักเอาไว้บนหลุมฝังศพของล็อกเวลซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเฮเลนานั้นก็มองล็อกเวลเป็นเพื่อนแท้อีกคนหนึ่งก็ว่าได้กลับมาที่เรื่องราวปัจจุบันกันต่อถึงแม้ว่าเรื่องร้ายๆจะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ในจิตใจของเมยินไม่น้อยเมยินนั้นไม่พูดไม่จาตั้งแต่เหตุการณ์นั้นจบลงเธอใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการจ้องมองสร้อยคอยานอวกาศนั้นพลิกมันไปมาครั้งแล้วครั้งเล่าเห็นได้ชัดเลยว่าในตอนนี้เมยินนั้นตกอยู่ในภาวะใจสลายทางด้านของเฮเลนเองเธอมักใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเมยินเป็นชั่วโมงเพื่อให้เธอนั้นได้กินอะไรลงท้องบ้างและถึงแม้ว่าการสูญเสียครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านแต่โครงการ gate warp นั้นก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดซานดิเอโกได้รวบรวมผู้รอดชีวิตที่เหลือจัดตั้งทีมมาสร้าง gate warp ต่อให้เสร็จเพื่อกลับไปยังโลกที่จากมาและซานดิเอโกได้คำนวณไว้แล้วว่า gate warp นั้นจะเสร็จภายในสองอาทิตย์ถึงอย่างนั้นเฮเลนก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้เธอนั้นไม่ได้รับการต้อนรับจากคนในหมู่บ้านแล้วเนื่องจากว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เฮเลนนั้นก็มีส่วนผิดเป็นอย่างมากในการพาล็อกเวลมายังหมู่บ้านแต่เฮเลนเองนั้นก็เข้าใจดีและไม่โทษชาวบ้านแต่อย่างใด วันเวลาผ่านไปและแล้ว gate warp ที่จะวาร์ปกลับไปยังโลกนั้นกำลังจะเสร็จในวันพรุ่งนี้ ตัวของเฮเลนเองก็โดนคนในหมู่บ้านคัดค้านไม่ให้เธอได้ใช้ประตูวาร์ปเพื่อกลับไปยังโลกด้วย แต่ก็ยังโชคดีของเฮเลนที่ซานดิเอโกนั้นออกมาปกป้องเฮเลนไว้ จึงทำให้ชาวบ้านนั้นยินยอมในที่สุด ทางด้านของเมยหยิน เธอเองยังจมอยู่กับความโศกเศร้า เฮเลนจึงได้เข้าไปบอกข่าวดีกับเมยหยินว่าพรุ่งนี้เราจะได้หนีออกจากที่นี่กันแล้ว เมยหยินที่สภาพยังคงล่องลอยอยู่นั้น ก็ได้คว้าแขนของเฮเลนเอาไว้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เธอนั้นสูญเสียมากเกินไปแล้ว เธอรับการสูญเสียอะไรไม่ได้อีกแล้ว และเมยหยินยังพูดอีกว่าเธอนั้นอาจจะไม่มีแรงพอที่จะออกไปจากที่แห่งนี้ก็เป็นได้ เฮเลนได้ยินดังนั้น จึงได้ให้กำลังใจเมยยินไปว่าวันพรุ่งนี้ พวกเราจะได้กลับบ้านแล้ว เรื่องทุกอย่างนั้นกำลังจะจบลง สุดท้ายแล้วเราจะได้หนีออกไปจากสถานีทดลองบ้าๆพวกนี้ และเธอกับฉันเรานั้นยังไงก็ต้องไปด้วยกัน และเรื่องราวการเดินทางของเฮเลน่าใน map Aberration ก็ได้จบลงไป ก็เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเรื่องราวใน อี พี นี้ผมว่ามันเจ้มจนเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างเดียวเลยคือเมยหยินเป็นเบี้ยนใช่ไหม ผมว่าเมยหยินกับไดอาน่าน่าจะเป็นแฟนกันเว้ย ไม่งั้นเมยหยินคงไม่ดาวขนาดนี้นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เรื่องราวการเดินทางของเฮน่าวอลเกอร์ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เธอกับเมยหยินจะสามารถกลับไปยังโลกหนีออกจาก ark แห่งนี้ได้หรือไม่ หรือกลับไปที่โลกแล้วจะมีอะไรรอเธออยู่หรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามกันได้ใน อี พี ถัดไปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามจากนั้นคอมเมนต์พูดคุยกันกับผมนะครับผม ส่วนวันนี้ผม GUYWALKER คงหมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ